นี้อยู่ เมื่อกี้อยู่อะไรนะ Mid Winter จนตอนนี้กำลังจะไปทานข้าวค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียง่วงแล้วเหนื่อย
อืม
เหนื่อยแล้วกลางวันไม่ได้นอนใช่ไหม
ใช่เก่งมากแล้วสเปซเก่งมาก
มีใครอยู่เขาใหญ่กันบ้างไหมนะ
ๆเฮียเขาอยากได้จักรยานนะมันมีอะไรที่
มันไม่ทันไงคือถ้าเริ่มมันต้องเริ่มตั้งแต่แรกโอ้นี่เขาจัดอะไรนะ
ไม่ทัน เฮ้ย
เขาใหญ่นี่คือถ้าสมมติว่าตอนสิ้นปีนี้น่าจะสนุกกรึกครื้นแน่ๆเลยเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ก้อยๆขอแบบมาชาร์จพลัง
เก่งมากนะ
ก็คือแบบ
อยู่เขายายเที่ยงเขายายเที่ยงอยู่ที่ไหนอ๋อ
อืม
คือแบบ
จังหวัดอะไรเขายายเที่ยง
เฮียมานอนกับป๊าป๊ามาละ
เอ๊ะเขายายเที่ยงทำไม
สระบุรีเหรอ
สระบุรีหรือเปล่า
ยังไม่ได้อยู่ดีลูก
เขายายเที่ยง
ยังต้องหยุดเล่นมือถือยาวๆแต่ดูการ์ตูนได้ในทีวีเอาไหม
กำลังจะไปกินข้าว
เอาไหมครับ เอาไหมดี
ทุกคนทำอะไรอยู่คะอยู่ตรงไหนกันบ้างจ๊ะ เขาใหญ่หมูหันอร่อยมากอุ๊ย
ยูทูบก็ดูไม่ได้
หมูหันร้านไหน
ก็ อ่า
หมูหันร้านไหนจ๊ะ
เออ
หมูหันร้านไหนจ๊ะส่งพิกัดมาให้หน่อยสิ
เอออุ้ย
พี่ตุ๊ก
นี่เขาขายอะไร
หมูหันร้านไหนเดี๋ยวเจมจะสั่ง ไปส่งที่ที่พักเลย ร้านไหนคะ
แล้วสะดวกเย็นแล้วได้
อยากกินหมูหันกรอบๆอ๋อยายเที่ยงอยู่สุพรรณขออภัยนะคะ
สองอ่ะ
อาจจะแบบตกประวัติศาสตร์เอ้ยเขาเลยนะภูมิศาสตร์
ก็ต้องแข็งแรงถ้าเป็นอย่างนี้เลี้ยงหมาไม่ได้
สีคิ้วเขายายเที่ยงอยู่สีคิ้ว ขอพิกัดหมูหันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อืม
อยู่เขาใหญ่ค่ะนี่เห็นไหมรู้เลยว่าง่วงเนาะ
ถึงพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ตื่นพรุ่งนี้เลยเหรอ โอ้
กลับไปเรามีอะไรให้เล่นต้องเยอะนะ
เผื่อเราไปว่ายน้ำที่ส
อืม
ระของ
มีสระว่ายน้ำ
ส่วนกลาง
เดี๋ยวพาไปทะเล
จากกล้องหมูหัน
หลังกินข้าว
จากกล้องหมูหันอยู่ที่เขาใหญ่เหรอเดี๋ยวเจมสั่งให้ไปส่งที่
พรุ่งนี้เที่ยง
สั่งไปส่งที่บ้านกันเถอะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะที่เราได้มาคือตอนแรกเราจะไปอยากจะไปพักทะเลเพราะว่าน้องแฝดแล้วก็เฮียสเปซสเตล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาไปทะเลแล้วเขาติดใจมากแล้วเขาอยากไปแล้วพอทีเนี้ย เราก็มีโอกาสว่าหลัง Double Date ก็คือแคมเปญอ่ะก็คือ TikTok อ่ะเขาจะมีวันที่โหดๆของเขาคือวันแคมเปญจะมีอยู่2ช่วงต่อเดือนก็คือเป็น Double Date 3วันแล้วก็ Payday อีก3วันก็คือ6วันหลักๆที่ควรจะต้องแบบทำงานใน TikTok แบบไลฟ์จริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากพี่เชนอ่ะเขามียิงยาวมาตั้งแต่ตอนที่ไปไลฟ์กับน้องเจนนี่ครั้งแรกอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเรายิงยาวกันประมาณ1เดือนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ วันนี้พอมันมาครบรอบที่จะเป็น
มันเป็นถนนภูเขา
Double Date อีกรอบนึงก็คือ1 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปอ่ะ
ก็เลยพอหลังจาก
เดี๋ยวเราไปร้านอาหารไกล
Double Date อ่ะก็ทุกคนก็อาจจะแบบเขาเรียกนะ
ต้องไปกินข้าว
นี่
ล้มละลายจากการช้อ
ว่าไม่ได้
อะไรนะ
ปปิ้ง
ไม่กินตรงที่บ้านไม่ได้
<laughs> ล้มละลายจากการช้อปปิ้งกันมาหนักหน่วงแล้วใช่ไหมคะจากที่แบบว่าแคมเปญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ วันนี้ ประตูก็จะ พาไปกินข้าว
ขอบคุณนะคะ ล้มละลายจากการช้อปปิ้งแล้วทีนี้
ไม่ได้
อุ๊บ
เลยเหรอ เอาถึงแล
จ้ริงเหรอไวขนาดนี้เหรอ
ว ไปดูซิมีอะไรครับ
ยุงข้าวอยู่ตรงนี้เองอะ
ตัวทำไมอยากดูหนูสิ
อยู่ใกล้มาก
เดี๋ยวไปดูที่บ้านได้
ก็เลย คือถ้าเป็นโอกาสที่ควรจะพักก็เป็นช่วงนี้เพราะว่าทุกคนก็
บ้านไม่ได้แกะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่
เหมือน พักผ่อนจากการช้อปปิ้งกันบ้างในช่วง 2-3 วันนี้
เราไปซื้อใหม่
<laughs> ก็เลยจะไปเที่ยวทะเลทีเนี้ย
ได้ครับ
พอกำลังจะไปเที่ยวทะเลแล้วเราตัดสินใจกระชั้นชิดอะที่พักก็เต็ม
โอเคแค่นี้ก่อน
เต็มไม่พอก็มีข่าวว่าพายุจะเข้า แล้วประกอบกับพี่เขยของพี่เชนที่เป็นสามีของพี่สาวตะกี้ค่ะที่เป็นฝาแฝด <laughs> เหมือนฝาแฝดเนาะ เขาก็ ให้มาพักที่พักที่เขามีเปิดแบบว่าเหมือนให้มาพักทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านอ้วนหมูหันอ้วนหมูหันกับเมื่อกี้มีอะไรนะอ้วนหมูหันอ้วนหมูหันนี่คือแซ่บไหม
เฮ้ยมีวัวตัวจริงด้วย
แซ่บอีลี่ไหมคะ แซ่บอีลี่ไหมจ๊ะอ้วนหมูหันอะ
ไหนหมูอะ
วันนี้ของมาส่งอีก2กล่องพัสดุมาส่งเยอะทุกวันว้าวขอบคุณนะคะพี่ผัดไทยอะไรเช่นนะพี่แบบมาให้กำลังใจตลอดเลย ขอบคุณมากค่ะ โทรศัพท์เราอยู่ในรถใช่ไหมพี่โตดูให้หน่อย
พี่ต่อ
โอเคสองเครื่อง ร้านดังก็คือร้าน อ้วนหมูหันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจนจะสั่งไปกินที่พักหรือคืนนี้ดีนะขอบอ้วนหมูหันอ้วนหมูหัน ร้านดังอ้วนหมูหันค่ะ ตอนนี้มาที่ ร้านอาหาร แต่ที่นี่จะ ไม่สวยเหมือนทอสคานาทอสคานาจะแบบ feel เหมือนอยู่ยุโรปเลย
เฮีย
พี่สิริพร <laughs> เขาใหญ่ร้านหมูหันเยอะกันมากแต่ว่าอ้วนหมูหันนี่คือ the best เลยใช่ไหมคะ มืดหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะคะ คิดว่า มากกว่า8นะ <laughs> ลำพังแฝดก็5ไอเด็ก5ผู้ใหญ่5บ้านครอบครัว ร้านนี้อร่อยอาหารใต้ว้าวคั่วกลิ้งใช่ไหม สวัสดีค่ะ เอ๊ะทำไมมันมืดจังเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะปรับแสงก่อน เดี๋ยว
กลับมานั่งนี่เลยดีกว่า เนี่ยปลาเลี้ยงลูกแล้ว อ่ะ
อ๋อกล้องหน้าสวยกว่า
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
กล้องหน้าสวยกว่า
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เฮลโล กดกิ่งเรียกพี่ๆเขาลูก
กดกิ่งเรียกพี่เขา สเปซต้องเอาอ๋อออกไปแล้ว
ไม่ต้องกดหรอกนี่พี่เขามาแล้ว
ที่นี่ อะไรนะอาหารใต้อร่อยใช่ไหม
วันนี้ค่ะ
อะไร
ก็จะมีเมนูพิเศษประจำวันก็จะมีเป็นปลาค่ะ
ปลา
มีปลากุเลาทำเป็นต้มส้มค่ะ แล้วก็
เฮียสนุกไหมครับมีคำถามเอาตอบที่คำถาม
ทอดน้ำปลาทอดขมิ้นทอดกระเทียม แล้วก็จะเป็น
เขาถามว่าเฮียสนุกไหมครับ
หน้านี้เลยค่ะลูกค้าหลักๆร้านเราจะเน้นเป็นพวกอาหารใต้
ถ้าสนุกชูนิ้วโป้ง
อาหารใต้ใช่ไหม
ๆค่ะ
อะไรนะเนี่ยผัดสตอแล้วก็
สตอผัดกุ้งแกงเหลืองใบเหลียงแล้วก็เป็นพวกปลาอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า
แกงเหลือง เอาเลยเอาสามเมนูเลยแกงที่มันเป็นสีส้มๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
แกงเหลืองแกงเหลืองแกงส้มค่ะ
แกงเหลือง แกงเหลืองอ่ะ หกไหม ฮะ
ใส่ยอดมะพร้าวใส่ออดิบใส่หน่อไม้ดองหรือจะรวมก็ได้
ใส่หน่อไม้ดองใส่ยอดมะพร้าวแต่ว่าไม่เน้นเนื้อสัตว์อ่ะ
ถ้างั้นเอารวมดีกว่า
มีอะไรบ้างนะจ๊ะ
มีออดิบมียอดมะพร้าวมีหน่อไม้
อย่าเข้ามึน
ออดิบคืออะไรนะ
ออดิบคล้ายๆคล้ายๆบอลนะคะเขาเรียกว่าคูน
ช้า
ไปกันใหญ่แล้ว
เป็นก้านๆเหมือนสายบัว
อ๋อโอเคเหมือนผักชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ผักชนิดหนึ่ง โอเคเอาเป็นรวมเนาะ แกงเหลืองแต่แกงเหลืองก็คือ
แกงเหลือง
สองที่มันเป็นถ้วยใหญ่ไหมจ๊ะ
เป็นถ้วยไม่ใหญ่ค่ะอันนี้จะสั่งเผื่อทุกโต๊ะ
สั่งสามที่ไหม
ถ้างั้นก็ต้องสาม
สามเซต
ค่ะ แล้วก็สตอผัดกุ้ง
ใช่ แกงเหลือง
ๆแกงเหลืองที่โอ
ผัด ไหนขอเมนูหน่อยทุกคน ขอเมนูหน่อยแนะนำเมนูหน่อยเลย
ไป นั่งเลย
แกงเหลืองให้ที่หนึ่งเลยว้าว
นั่งเลยนั่งเลย
ผัดใบเหลียงผัดไข่ ใบเหลียงผัดไข่
ค่ะใบเหลียงผัดไข่
ซื้อข้าวเปียกให้สเตลล่า ใช่ ใบเหลียงผัดไข่ออดิบเท่ากับ
นั่งนั่งเฉยๆแป๊บนึง
โซนก็ยังไม่รู้จักเลย
ปลาทอดไหมคะปลาทอด
ปลาทอดกระเทียมปลาอะไรทอดกระเทียมจ๊ะ
มีปลาทรายทอดขมิ้นแล้วก็มีปลากุเลา ปลากุเลาสดค่ะทอดขมิ้นทอดกระเทียมแล้วก็ทอดน้ำปลา ปลากุเลาก็จะเนื้อเยอะค่ะส่วนปลาทรายก็จะเน้นแบบทอดกรอบ
ปลาทรายใช่ไหม
ปลาทรายนะ
ปลาทรายทอดขมิ้นเหรอ เขาผัดแบบไฟลุกไง อันนี้ไหมปลาเนี่ยมากินนะปลาอุ้ยดูน่ากินจังเอาให้กรอบกรอบ
จานเด็ก
เดี๋ยวสั่งเป็นแบบเดียวสามชุดเนาะเดี๋ยวสั่งแต่ว่าถ้ากินอะไรให้เด็กอ่ะเดี๋ยวเอาปีกไก่
ปีกไก่สั่ง
ปีกไก่ทอด
ทอด
ครับ
เกลือ
ปีกไก่ทอดเกลือ
เอาทะเลผัดผงกะหรี่ที่หนึ่ง
หนึ่งฮะ
เอาโต๊ะเอาหมดเลยทะเลสามโต๊ะ หรือว่าที่เดียว
ตอนนี้ห้าอย่าง
ที่เดียว อะไรนะคะ
กับข้าวห้าอย่าง
ถ้าตอนนี้ห้า
ทะเลผัดผงกะหรี่ที่หนึ่ง
ใช่
มีอะไรบ้างนะ
ทะเลแบบผงกะหรี่
ใช่แต่เอาแค่โต๊ะเดียวนะ
ได้
อันอื่น
เดี๋ยวให้เขาสั่งเพิ่มเอง
โต๊ะ ได้เดี๋ยวหยิบให้นั่งรอ
อุ้ย ลาล่าไม่เคาะนะ
เวลาไม่เคาะจานหรอก
อ๋อเอา ไข่เจียวไหมไข่เจียวไหมเอาไข่เจียวกันไหม
ไข่เจียวปูไข่เจียวกุ้งไข่เจียวหมูสับ
ได้
ไข่เจียว
หิวน้ำ หิวน้ำไม่หิว
เอาข้าวผัดกันไหมอ่ะ อันนี้คือน้ำพริกอะไรเนี่ยจ๊ะ
น้ำพริกไข่เค็มหมูสับค่ะ
ก็น่าจะอร่อยไหม
มีน้ำพริกไข่เค็มหมูสับแล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกกะปิ
อ๋อแล้วล่าจ๋าเดี๋ยวมันจะแทงปากลูก
เจ็บแล้ว
แล้วล่าเอาข้าวอะไรดีข้าวสวยหรือข้าวผัด
สวย
ข้าวสวยอ๋อ
ค่ะ
ข้าวสวยค่ะ อันเนี้ยอันนี้ผัดอะไรนะ
อันนั้นผัดผักกูดไฟแดง
มันมี
มันมีผักหวานนะ ข้าวผัดมากกว่าเอาข้าวผัด
ข้าว
ข้าวผัดเด็กเขาเรียกอะไรนะ
แห้งเลย
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่
ที่มันจะไม่ต้องใส่ผักอะค่ะ
ไม่ผักไม่พริกไทยนะเป็นไซส์ S เหรอคะ
ไซส์ใหญ่ก็ได้จ้ะ
ได้แค่อันนี้
สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊า อันนี้
จ้ะ
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ไหม
นั่งดีๆนะฮะ
เอาแค่นี้ก่อนไหม เอายำวุ้นเส้นรวมมิตร
คั่วกลิ้ง
สามโต๊ะ
คั่วกลิ้งไหมคั่วกลิ้งไหม คั่วกลิ้งไหม
มีคั่วกลิ้งหมูไก่เนื้อ
เอาปะไม่เอาวันนี้เอาคั่วกลิ้งไหม
ข้าวผัดเลย
คั่วกลิ้งมันเผ็ด
เอาข้าวผัดหมูจานใหญ่
ข้าวผัดหมูจานใหญ่
ที่เดียวกัน
ได้
โอเค
ป๊าป๊าดูไปดูอะไรป๊าป๊า ไหนสเปซ
มานั่ง
ไหนสเปซ
ได้
แล้วมานั่งตักปลาก่อน
สเปซขอดูหน่อย
แล้วมานั่งตักปลา
ไหนสเปซขอดูหน่อย
แล้ว มาดูด้วยกัน
เป็นกระป๋องขวดใหญ่ไม่มีแล้วก็จะเน้นเป็น
อ่ะ
เดินดี
ป๊าดูเกม
โอเค
ไหนอ่ะไหน
อันนี้แบ่งน้องด้วยลูก
สเปซเบาเสียงหน่อยสิจ๊ะ
จิ้มปลาโยจิ้มปลาโย
ขอยำวุ้นเส้นหมูสับไม่ใส่ผักให้
จิ้มปลาโยก่อน จิ้มปลาโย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 ทำไมหนึ่งห้า
ไม่มี energy ใส่ไข่ หนึ่งสองสามจิ้มปะโอ๊ะ ป๊าป๊าทำอะไรอ่ะ
อ่ะให้เพื่อนแบบนี้ไป เพื่อนแบบนี้
มันไม่ได้เอามา
ผัดผักกูดสั่งไปแล้ว
มันมีไม่ได้เอาลงมา
มา
ว่าจะทำอะไรจ๊ะ
นั่งนี่นั่งนี่
เล่นเกมโรบอก
เราบอกลบไปแล้วจ้ะไม่มีราคา
นั่งเลยนั่งเลย
ไข่เจียว
คิดตังคิดตังคิดตัง
ไม่มีแล้วลบไปหมดแล้ว
ไข่เจียว ไม่อยู่ค่ะ
แกงจืดแกงจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับ
ไข่เจียว
แกงจืดตัวนี้
ไปนั่งกับพี่ทิวงั้นล่าไปนั่งกับ
แกงจืดตัวนี้
แกงจืดตัวนั้นผักกาดขาวเต้าหู้หมู
พี่ทิวไป
นั่งกันแนนๆไหมมา
สับ
เต้าหู้หมูสับ
เออแนนแนนได้แล้วล่ะ
ไก่
เครื่องแนนแนนได้
ไม่มานั่ง
เนี่ย
นี่เดี๋ยวให้พี่ดิวมานั่งตรงนี้ด้วย
อันนี้เรียกว่าแกงอะไรนะคะ
แกงคั่วหอยขมค่ะแล้วก็จะมีแกงเนื้อปูใบชะพู
คั่วหอยขมกับปูใบชะพูพี่คิมว่าอะไรอร่อยพี่คิม
อะไรนะ
คั่วหอยขมกับเนื้อปูใบชะพูเนี่ย
แกงปูใบชะพู
ได้หมดอ่ะชอบกินอะไรเอาเลยที่นี่อาหารอร่อย
อ่า
ไข่เจียวธรรมดาจานหนึ่งนะคะ
ไข่เจียวแกงจืด ถ้ากินคั่วหอยขมได้ก็โอเค
อุ้ย
เอาเจมอยากกินอะไรเจม
นั่งนี่ก็ได้นั่งกาแฟ หรือจะมานั่งนี่
ไอ้นี่ก็อร่อยปลาทรายเขาอ่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะวุ่นวายไงตอนนี้แหละ
เห็ดทอดเขาดัง เห็ดทอดเขาก็ดัง
เห็ดทอดกระเทียม
ใช่ใช่
อีกจาน เห็ดทอดเด็กก็ทาน
บี
สวัสดีครับมาเร็ว สวัสดีสวยๆ ครับ
สวัสดีครับเอาช้อนลง
ไหนไหนแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับสโนใช่ไหมสโน9,000 บวก 484ได้เท่าไหร่
สโนจะรู้ไหม
เปิดตามา
หัวใจมา อ่าไม่เอาไม่เลย
ไอ้ที่นี่น้ำใบเตยก็อร่อยนะ
วันนี้ใคร สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว ไม่จีบไม่จีบสวัสดีครับเร็ว ไอติมสวัสดีครับก่อน อ่ะคนสุดท้าย
จะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวย
เรารอกันด้วยค่ะ
<laughs> อะไรครับ ทำอะไร ฮะ อะไรเหรอ
สั่งน้ำตอนเร็วสั่งน้ำหน่อยครับ
อ๋อกดปุ่มมาเหรอพี่เอาอะไรครับ
เอาน้ำเปล่าทุกที่เลยน้ำแข็งด้วย
โอเค
สั่งแล้วค่ะ
เอาน้ำใบเตยไหม
โอเค
น้ำสมุนไพรไหม
น้ำมะพร้าวไหม
อันนั้นเก๊กฮวยเหรอ
ในภาพจะเป็นน้ำเก๊กฮวยวุ้นตะไคร้ค่ะอันนี้จะหอมตะไคร้อ่อนๆไม่หวานมาก
เอาเอาเอา เอาไหมเอาสองแก้วก็ได้
พี่แก้วเดียว
เดี๋ยวเพื่อเด็กด้วย
อ๋อเผื่อเด็กอ่ะสองแก้ว
สองแก้วนะ
มีมะพร้าวเป็นลูกไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
เออ เสิร์ฟเกลือแร่ฮะ เพราะจริงๆเราน่าหาแบบกินหมูกระทะเนาะ
เออ
ถ้ากินหมูกระทะนี่ฟินเลย
วันนี้พักวันหนึ่งนะ พี่ลีนสวัสดีครับ
เอา
<laughs> ลาล่าลาล่าใจเย็นๆค่ะง่วงนอน
เหนื่อย
โอ้ยแป๊บเดียว ลาล่าลาล่าหันมาดีๆ
อยู่ร้านยุ้งข้าว
ลาล่า
ว้าวขอบคุณค่ะ
อายากะเสื้อลูก
ปลาใส่อ่ะมีปลาใส่ ลิปของอะไร ลิป <laughs> ลิปของแม็กซ์เมื่อวาน เอาสี อะไรนะ สงครามส่งด่วนชื่อสีอะไรนะ
อืม4,000 บาท4,000 ปี
สงครามส่งด่วนอะแล้วก็สี
อ๋อสีเจนเย่รูบี้รู
คาเฟ่ เจนเย่เจนเย่ เออวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยว่ะ อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะทุกคน สีเจนเย่ข้างใน แล้วสีนูนูดข้างนอก แต่วันเนี้ยสีนูดอะเป็นของ L'Oreal เบอร์180ผสมกับเจนเย่ของ MAC Cosmetics
ป้าด้วยไปดูหนังผี
สวยมาก แต่งหน้าสวยจริงเหรอเจมก็แต่งแบบมัวๆนะแต่เจมมาใช้ตัว tone up ของ MAC คือเลิศแล้วก็
อันนี้เก๊กฮวยวุ้นตะไคร้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจมใส่อะไรบ้างนะวันนี้ขอดูก่อน
เนี่ยฟังน้องก่อนลูก
tone up
เกมนี้เหรอ
ขอบคุณค่ะ
วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
tone up ของ MAC อะมันจะมีสองสีเจมทาสองสีใช่ไหม แล้วก็ นึกก่อนแล้วก็บัตรเนื้อครีม แล้วก็ palette ของ 3CE palette 3CE แล้วลิปสติกอะเอา L'Oreal ผสมกับ MAC สองสี180ของ L'Oreal แล้วก็สีเจนเย่ทาข้างใน แต่ถึงบอกไงว่าสุดท้ายอะมันอยู่ที่การเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า ตอนบำรุงวันนี้ใช้ บำรุงของ วิซี Bobbi Brown บวกกับ CeraVe เพราะว่าเวลามาต่างจังหวัดเจมกลัวแบบ เจออากาศเจอน้ำอะไรเงี้ยแล้วจะชอบขึ้นเม็ดเม็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เจมก็จะ โปะ CeraVe ทาด้วยแล้วก็ทาตอนเช้า หล่อที่น้ำตาลเดี๋ยวจริงๆอ่ะเป็นของที่เจมขายอยู่แล้วเจมถึงอินไงเวลาที่แบบขายแล้วเจมบอกว่าเฮ้ยอันนี้สวยก็คือแปลว่าเจมชอบมากชอบมากก็จะมาใช้ สีน่ารักนะ
<laughs> ราคามันไม่ได้เลย
เดี๋ยวมีขายกับแบรนด์อยู่แล้วเดี๋ยวจะบอกว่า
หมวกสวยเดี๋ยวยิบ
หมวกสวยไหมคะ มีน้อง บินมาจากออสเตรเลีย ซื้อมาฝาก โอ้ยพี่กินเดย์ขอบคุณนะคะ แนนแนนหาร้านอ้วนหมูหันทีดิสั่งไปส่งที่พักเรา โอ้ยใครร้องเพลงมาจ๊ะ
มาเลยนี่ให้ไป
พี่เขาแนะนำอ่ะ
เอา
อ๋อเหรอ อ่าตรงกับรีวิวเลย โอ้น้องเมล
เนี่ยนั่งนั่ง
น้องเมลี่ นั่งได้เลยนะ ไม่มี นั่งได้เลยจ้ะ
ได้เดี๋ยว
ว้าว
ว้าย
เสียงดังเราเสียงดัง
อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่น้อยนั่งนี่นะ นั่งนี่
พี่ผัดไทย ทำสวยอะไรดีจ๊ะ วันวันวิ่งไล่จับลูก
ให้เดินไปนั่งนู่นดีกว่าแล้วให้หมาม้ามานั่งนี่ดีกว่า
เอามา มา
วันนี้ไม่ได้ขาย
ไม่ใช่
เอามางั้นอาม่ามานั่งนี่มา
มาม้าไม่ใช่เดินไปนั่งนู่นดีกว่าให้เดินไปนั่งนู่น
ตรงข้ามนี่เหรอ ให้เขาทำไว้ก่อนเดี๋ยวโทรไปก่อนโทรไปถามก่อนว่านานไหม
มาม้ามานั่งนี่
มามา
เดี๋ยว
เซรั่มเลิศใช่ไหมแต่ว่า
ไอทิวช่วยหยิบ
ตัวหนึ่งนะครับ
เวลาทาเรานวดๆหน่อยเนาะ
ขอเก้าอี้เด็กตัวหนึ่ง
โอ้
ใช่ไหมมันจะรู้สึกว่าแบบหน้าเราก็แบบ
เดี๋ยวเดินไปช่วยดูน้องตรงนู้นเลย
แล้วดูสภาพเจนของพี่เชนดิจะไปทำสวยที่ไหนได้อะวันวัน
โอเค ได้ครับเลย
ไหนใครจะกินข้าวโชว์ครับ ใครกินข้าวโชว์คนแรกใครกินเองหรือเปล่าพี่เหมียว เด็กคนนี้กินเองหรือเปล่า ไหนคนนี้กินเองหรือเปล่าคะ โอ้โห คนนี้ก็กินเองเหรอครับ คนนี้ก็กินเองเหรอครับ โอ้โห คนนี้กินเองไหมครับ คนนี้กินเองไหมครับ กินเองที่เสีย
เดี๋ยวร้อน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 
กินเองไหมครับ กิน เก่งมาก นี่ Family Time นะครับ เราลงไหมกินข้าวแล้ว
นี่ของเจน
ป๊าแล้วไปเล่นไม่ได้
นะ
อันนี้น้ำไข่ครับ
เล่นได้
พี่
เล่นอะไรลูก
เชนสั่งมาสองแก้วแต่ว่าไม่
เอาให้ไปเลย
เล่นไม่ได้
เจนสั่ง
แนนแนนลาล่าห้ามเล่น Roblox นะ
ไม่รู้ว่าโต๊ะอื่นหรือเปล่า
เธองั้นไปก่อนเนาะกินข้าวก่อนนะ งั้นเราไปก่อนละ
ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์ใหม่
พรุ่งนี้คืนนี้ กล่อมเด็กนอน